สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวอันนี้กัน เป็น เบียร์ชินจังนะ เป็นเบียร์กินได้ แต่ว่ามันเป็นแบบน้ำหวานๆนี่แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่เบียร์จริงๆนะ แต่ว่ามันเหมือนมาก เป็นของเล่นกินได้นะคะ เป็นขนมญี่ปุ่น จะมีให้สะสมแก้วสี่แบบ ตัวนี้ซื้อมาจาก หน้าเซ็นทรัล ไม่ใช่อยู่ในห้างนะ ร้อยห้าสิบเก้าในห้างขายสองร้อยเก้าสิบเก้ามั้ง จริง อุปกรณ์ที่เขาให้เตรียมก็จะมี น้ำเปล่าแล้วก็น้ำแข็ง นี่น้ำแข็ง น้ำเปล่าก็มี นี่นะคะก็จะเป็นน้ำเปล่า ก็จะมีวิธีทำมาตัดกันเลย มีแต่กรรไกรอันนี้ ฉีกเลยแล้วกัน นี่นะคะ ก็ได้แบบแบบตัวนี้นะ ได้แบบอันนี้นะคะ เป็นแก้วแบบนี้ ใส่น้ำร้อยนะคะ มันจะมี ในนี้มาให้แล้วก็มีผง เคมาเริ่ม ตัดน้ำแข็งก่อนนะ มันไม่ขาด ไม่ขาดนะ คนสอง โคล่า โคล่านะ คนนะครับ